ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเกี่ยวกับอันนี้เลยที่เป็นเพื่อนเนาะอ่ะเราก็จะใช้อีกมือถือหนึ่งเล่นด้วยเนาะเราก็จะใช้อีกมือถือหนึ่งเล่นด้วยเนาะโอเค
รู้แล้วค่ะที่คุยกับน้องนะคะ
แล้วก็มานี่นะเราก็พิมพ์ไปที่โลกเลยนะ ID ของอีกมือถือ
ของเพื่อนนะ
หนึ่งของเรานะ ID หนึ่งของมือถือของเราก็จะเป็นประมาณนี้ นะก็ พิมพ์ง่ายๆเลยมั่งพิมพ์ง่ายๆพิมพ์ง่ายๆเนาะพิมพ์ง่ายๆเลยก็อาจจะมีเสียงน้องรบกวนนิดหน่อยนะอาจจะมีเสียงน้องรบกวนนิดหน่อยเนาะเพราะน้องไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะก็กดเข้าไปเลย
พี่รู้แล้วค่ะพี่รู้แล้ว ใช่นะคะเพราะว่า ใครทำพี่อาทำ
พอกดเข้าไปแล้วก็จะ โอเคก็จะเห็นนี่ไหมครับตรงนี้มันมีสองคนแล้วเนาะ มาเดี๋ยวเราเอาอีกมือถือหนึ่งเข้าไปที่บ้านก่อนเลยอ่ะ บ้านเธออยู่ไหน อ่าฮะ พอนี่ฮะเพื่อนของเรามาอยู่นี่แล้วแล้วก็กดเข้าไปตามได้เลยฮะ เดี๋ยวเราให้เครื่องเอาตัวออกมาเลยเอาตัวออกมาเฮ้ยเขาขยับเองฮะทุกคนเราไม่ได้ขยับนะ
เธอขยับ ฉันรู้เธอขยับ
เราไม่ได้ขยับฮะเราไม่ได้ขยับ นะทุกคนเราไม่ได้ขยับ
ใช่เพื่อนเราไม่ได้ขยับเลย
นี่ไงตัวของเพื่อนเราเนอะเดี๋ยวเราเอาตัวของเรามาให้ดูกัน
พี่รู้ไหมอันนี้ผมแต่งชุดอะไร
นี่คือตัวของเรานะสวัสดีฮะเรียกหนูว่าไอตับ
เรียกผมว่าไอ้จ๋าพี่แต่งเป็นเนตรนารีดิวันนี้วันพุธ
ไหนชุดเนตรนารีอะ
แต่ฉันทำให้ไหม
เอามาจากไหน
ฉันทำเองฉันทำจากชุด เธอก็ลองใส่ชุดเนี้ย
โอ้บ้านหลังนี้คือเขาตกแต่งดีไหมทุกคน อันนี้คือเราก็มาเล่นเก็บวงเก็บเวลเนอะแล้วก็ออกมาตรงนี้เลยฮะ ว้าว อันนี้เป็นอีกมือถือหนึ่งเราอยากไขความลับอีกมือถือหนึ่งไปดูกันว่าจะไขความลับให้เพื่อนได้หรือเปล่าหนู นี่เลยอุ้ย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีไหมเนาะ
ใช่
หรือจะไม่ตัวลาไปก่อน
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายใหม่
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายใหม่เนอะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวตอน 1